สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เราไม่ได้มานั่งคุยกันแบบนี้นานแล้วนะ ก็
ตอนนี้ก็ไม่ว่าอากาศมันจะร้อนขนาดไหนแต่เราก็จะยังนั่งผิงไฟ
เราไม่ได้คุยกันมานานเท่าไหร่แล้วปัน
<laughs> เกือบ2 ปีแล้วพี่
<laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว คือมันมีที่มาที่ไปของมันเยอะ
ทีมเราไม่มี
ที่ไปที่มา
<laughs> พูดรวนนิดนึง คืองี้ปันคือ เอ๊ะจะพูดเรื่องนี้ดีไหมวะ
ไหนพี่
คือก่อนหน้านี้ พี่มีทุยพี่มีเรื่องที่อยากจะ <laughs>
อะไรวะเนี่ย
เราไม่ได้คุยกันมานานมากแล้วเรามานั่งคุยกันเฉยๆดีกว่า สงกรานต์ไปเล่นไหนวะปันสงกรานต์ไปเล่นไหน
สงกรานต์ผมเล่นบ้านตายายพี่แต่พอเสร็จสงกรานต์ปุ๊บสักพักผมแม่งไปทะเลแล้ว
โอ้โหอ๋อที่ปั้นส่งมาให้พี่ดูเหรอ
ใช่ผมถ่ายเองเลยอันนั้น
โอ้โอ้สวยดีนะ เอาตรงสวยดีนะ สวยจริง
มันไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคือจังหวะพระอาทิตย์มันกำลังตกไงแล้วผมมองไปเห็นหอยพอดี
หอยขาวๆ
สวยมากเลยพี่แถวทะเลหอยสวยมากเลย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเริ
หอย
ไอ้
่มใช่ไรสัก
แบบหอยที่อยู่ตรงตูดน่ะเหรอ
โอ้ยอะไรครับเนี่ยถ้า
อยู่ๆอยู่ๆก็รู้สึกว่า YouTube มานั่งมองด้วย
เออ อันนี้คือเป็นคล้ายกับคลิปทำให้คนดูหายคิดถึงอะไรพี่คือพี่ก็ไม่ได้ลงคลิปมานานมากแล้วมันไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรแล้วพี่ก็จำไม่ได้อะพี่ขอนึกซะก่อน
นึกสิพี่นึก
อืม นึกไม่ออกเลยว่ะ
เอาเป็นแบบว่าเรื่องที่คิดได้ในหัวไหมแล้วก็พูดออกมา
โอ้โห มันจะดีเหรอ
เอาละครับวันนี้ผม jikinose นะครับรีบเข้ามาดูคลิปนี้นะครับวันนี้ jikinose จะมาแก้ผ้ารีบเข้ามาดูก่อนโดนลบอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ What the hell ปันก็ขึ้นม.5 แล้วสินะใช่ไหมอะไรนะ
พี่บู jikinose แก้ผ้ารีบเข้ามาดูก่อนโดนลบ
ไอ้เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย คนทุเรศไอ้เหี้ย
เอิ่ม
นึกภาพพี่แก้ผ้าพี่แม่งเต้นแบบพี่โต
เฮ้ยปันดูคลิปไอ้นั่นเนี่ยวะ คลิปไอ้นั่นที่พี่ส่งให้ดูอะ
คลิปไหนอะหลายคลิปเลย
เอ้า ไม่มันมีคลิปนึงอยู่พี่ส่งให้ดูอยู่
ยังไม่ได้ดูเลย
เนี่ยไอ้คลิปเนี่ยเอามาดูด้วยกันมาดูด้วยกัน พร้อมฟังหรือยัง
เปิด รอดูอยู่เนี่ย
เอ้า
ฉันคือด้านมืดของแกฉันได้พบเจออะไรบ้างอย่างในตัวแกฉันพบว่าแกเป็นลูกหลานเกย์รุ่นสุดท้าย
ได้พบเจอ
เจ้าจงทำภารกิจอันทรงเกียรตินี้ซะ
เดี๋ยวฟังตั้งแต่เริ่มก่อน
ฉันคือด้านมืดของแกฉันได้พบเจออะไรบ้างอย่างในตัวแกฉันพบว่าแกเป็นลูกหลานเกย์รุ่นสุดท้าย เจ้าจงทำภารกิจอันทรงเกียรตินี้ซะถ้ามึงไม่ทำโดนกูเซ็กแน่กูจะเซ็กจนร้องขอชีวิต
โอ้ยเหี้ย พี่บูมเหี้ยอะไรเนี่ย
หา
โอ้ นี่สินะสิ่งที่พี่จะบอกผมอ่ะเป็นอย่างนี้นี่เอง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
พี่ภูมินี่
เออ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 นั่นนะ
สรุปวันนี้ก็ไม่ต้องเล่าเรื่องแล้วมานั่งดูมีม
เออ เออ
พี่ภูมิ
เออเออเออ
พี่รู้จักเกียรติปาดไหม
เออรู้จักดิรู้จักอยู่รู้จักอยู่
น้องผมมาเข้าห้องน้ำเมื่อกี้แล้วมันอยู่ในขัน
บ้านพี่เยอะบ้านพี่
ไอพี่
ที่บ้านพี่เยอะที่บ้านพี่
เขียตะปาดนะ
ใช่ พี่นึกเรื่องที่พี่จะพูดไม่ออกเลยอะ
ผมได้รับ quest มาต้องไปแก้ quest แหละระวังโดน impostor ฆ่าด้วยนะเนี่ย โอ้ พูดมาในแนว Among Us แล้วก็อยากเล่นเนาะ
เออเนาะอยากเล่นอยู่เหมือนกัน
ทำไมพี่เล่นไม่ได้เกิดอะไรขึ้น
มันเป็นอะไรมาไม่รู้มันโหลดไม่ได้ด้วยซ้ำอะถึงโหลดได้มันก็เป็นอะไรก็ไม่รู้
มันอาจจะให้บังคับให้พี่ลบ Repeatable ออกนะ
โอ้โห พี่จะไม่มีทางลบเป็นอันขาด
<laughs> น่าพี่
อืม
อะไรเก่าๆเอาออกไปบ้าง
<laughs> มันลบแล้วมันหายไปถาวรเนี่ยสิมันคงไม่ดี
ไม่งั้นชีวิตพี่ก็จะจมปักอยู่อย่างนี้แหละ
ไม่เอา <laughs> ไม่เอา
แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเกมมันต้องปิดนะ
อืม กำลังดีๆเลยอ่ะ
หนึ่งในสาเหตุที่เกมนี้มันไปไม่รอดเพราะว่ามันไม่มีระบบรายงานด้วยพี่ในช่วงแรกๆอ่ะมันเพิ่งจะมาในช่วง
เอ้า
ก่อน1 ปีก่อนเกมจะปิดอะพี่เข้าใจปะ
อ๋อ
อย่างนั้นอ่ะ เกมมันก็เลยไปไม่ค่อยรอดและในช่วงหนึ่งของเกมมันก็คือมีแฮกระบาดหนักมาก
อ่ะ
รอแป๊บ
อืม
ไม่กี่นาทีมันก็จบแล้วอ่ะ
รีบๆจบดีแล้วก็ รีบลงแรงอ่ะตั้งให้มันแรงโก
เอาวีนะ
ผมจะไป smurf อย่างสนุกสนานไล่ฆ่าพวกผู้เล่นใหม่ไม่ให้มันอยากเล่นเกมนี้
โอ้โห
น้องเล่นต้นไม้อ้าวต้นไม้เจอต้นไม้ปั้น
You let me go, oh, that's just right. I don't care. นะพี่ภูมิ
อืม
เมื่อไหร่จะมีแฟนนะพี่
ปั้นอ่ะ
พรุ่งนี้
ผมมีแล้วนะ
มีแล้วแล้วก็เลิกแล้ว
เฮ้ย
เลิกต่อปากต่อปากต่อคำเลยอ่ะ
ปั้นปั้นปั้นพูดจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ใช่เมื่อไหร่พี่จะมี
เฮ้ย อ่ะเอาเดี๋ยวนะ เดี๋ยวใช่เมื่อไหร่จะมีคือหมายความว่าไง
เมื่อไหร่พี่จะมีแฟนเนี่ย
อืม อืม
พี่ภูมิดูนี่
คืออะไร
ไปเลย
โอ้ยโอ้
อะไร
ไปเล ย
<laughs> ไป
เมื่อคนบ้านผมต้องไปทะเลก็ประมาณเนี้ยแต่ถ้าจะให้ผมพูดตามตรงคือตอนที่ผมไปทะเลนี่คือเลือกเวลาผิดมากพี่รู้ไหม
โอเค อ่า
คืออย่างแรกเลยคือโคตรพ่อโคตรแม่รถติดอะเออพี่สุดยอดเลย
รถติดแบบที่เคยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยใช่ไหม
มันเป็นเพราะว่าไอ้นี่พี่เทศกาลมันกำลังจะหมดแล้วคนน่ะกำลังแห่เข้ากรุงเทพ
อืม
แล้ว โคตรโคตรพ่อโคตรแม่รถติดกันหลายกิโลมากคือผมอะติดอยู่ตรงไฟแดงที่หนึ่งกับประมาณ10
แล้ว
นาทีเลย โคตรนาน
โอ้โห
เป็นชั่วโมงเลยก็ว่า
แล้วมีพวกผ่าไฟแดงไหมวันนี้พี่เจอคนผ่าไฟแดงด้วยวะเหี้ยน่าโคตรน่าเกลียดเลย
ดีแล้วดิ
ผ่าไฟแดงแล้วคือแบบจะชนคนที่แบบเขาไฟเขียวออกไปด้วยนะ
จะได้คอนเทนต์ลงยูทูบ
โคตรขวงเลยอะ
เอาพี่ภูมิเสียงพี่หายไปแล้วอะ ผมว่าบางทีพี่น่าจะลอง หันมาทำคอนเทนต์ใน TikTok สักนิดหนึ่ง
อ่ะคืองี้นะปั้น จะพูดยังไงดีวะ เออปั้นเห็นแล้วปั้นอาจจะตกใจก็ได้นะปั้นนะ
พี่จะส่งมาแล้วเหรอไอ้ของสิ่งนั้นอ่ะ
ไม่ใช่ พี่จะบอกว่าเขาอนุญาตแล้วและพี่จะบอกว่าคนคนนั้นคือใครที่พี่บอกว่าเขาอนุญาตแล้ว
ฮะอะไรนะ
อ่ะให้ภาพบรรยายเลย คุณ
โอเคค่ะเราว่าจะคุยเรื่องเมื่อวานนี้กับปั้นว่าอะไรไม่ถือว่าอะไรไหม ว่าทำไมปรึกษาเลยคุยอะไรกันหนุกๆอย่าบอกนะว่า
<laughs> ว่าอะไร
<laughs> เออ jikinose คงร้ายนั่นเนี่ย
<laughs> เอาล่ะคืองี้
พี่ปัน พี่ปันคิดดูต้นไม้50